มาอีกแล้วทุกคนเลิกงานแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปทำงานเวรดึกเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็วันนี้ทำมาม่านะคะ ใส่ชีสด้วยดูชีสแบบเยิ้มๆเลยใช่ไหมชีสตั้งแต่ตอนทำ cheese board ตั้งแต่ปีใหม่อ่ะ แล้วเราแช่ช่องฟิตไว้ แล้วก็ช่องฟิตคือไม่เสียตลอดไป ไม่มีวันเสีย ก็เลยเอามากินนะคะ กินได้อยู่ ไม่เหม็นไม่ขึ้นรา ก็ไปทำงานมานะวันนี้ เมื่อวานทำไก่ ไก่ย่างไปให้เพื่อนที่ทำงานนะนางก็ชมว่าอร่อยนะ เจอรสดีเมืองไทยเข้าไปงงไปเลย อร่อย ร้อน เพื่อนที่ทำงานเมื่อวาน มีผู้สูงอายุคนหนึ่งเขาไม่ยอมนอนตอนกลางคืน แล้วยายาเขาขาดไปหนึ่งอย่างคือยานอนหลับ ก็ไม่ถือเป็นยานอนหลับหรอกเมลาโทนินอะที่เหมือนเราก็ใช้ทั่วไปใช่ปะไม่ได้เป็นถือว่าเป็นยานอนหลับแบบแรงอะไรเงี้ย ยาเขาไม่มีเพราะว่าจริงๆแล้วย่าต้องเป็นคนซื้อ แล้วก็เหมือนก็คุยกันว่า แต่ว่าร้านขายยาคุยกับย่าแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าสรุปยังไง คุยกันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าสรุปกันยังไง นี่ก็เลยถะนี่ก็เลยบอกเมื่อวานว่า งั้นก็เธอโทรหาสิ โทรหาไม่ญาติก็โทรหาร้านขายยาว่าเขาคุยแล้วว่ายังไง อืม จะได้รู้แล้วจะได้สมมติว่าญาติต้องซื้อได้โทรไปบอกญาติให้เขาซื้ออะไรเงี้ย เมื่อวานบอกว่างี้ แล้ววันนี้ส่งเวรบอกว่ายังยาไม่มาส่งเลย แล้วโทรหาหรือยังร้านขายยาหรือว่าญาติอะบอกไม่ให้โทรนี่ก็ถามว่าอ่ะทำไมไม่โทรอ่ะ ก็เงียบไม่ตอบว่าทำไมไม่โทรเนี่ยนี่ก็เลยบอกว่าเออสำหรับพวกเธอมันไม่เป็นไร เธออยู่กลางวันแต่กลางคืนถ้าเกิดคนไข้ไม่นอนแล้วเขากดกิ่งทั้งคืนอ่ะ กดกิ่งไม่ได้กดกิ่งจะทำอะไร กดกิ่งนั่งข้างเตียงบอกว่าฉันนอนไม่หลับตอนนั้นที่ลงคลิปว่าไปตรวจสุขภาพประจำปีอ่ะ นี่ได้ผลมาแล้ว ผลเพิ่งเพิ่งเห็นเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาอยู่ในกล่องจดหมาย ผลก็ยังปกติอยู่แต่ว่าแนะนำให้ไปฉีดเฮปาไตติสอีก เพิ่งจะไปฉีดมา เพิ่งไปฉีดตอนปีแรกที่มาอยู่เยอรมันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้มั้ง หรือปลายปี สองพันยี่สิบ นั่นแหละ จำไม่ได้ เพิ่งไปฉีดมา บอกไม่ไม่มีแอนติบอดีอีกแหละ งง แล้วตอนนั้นที่ไปฉีดเอาอะไรฉีดให้ไม่มี นี่มันเพิ่งสองสามปี จริงๆมันครอบคลุมได้ตั้งหลายปี ไม่ใช่ห้าปีสิบปีหรอก นี่เพิ่งไปฉีดมาสองปี มันผลออกมาบอกว่าไม่มีแอนติบอดีให้ไปฉีดอีก งง แล้วตอนนั้นเขาเอาอะไรฉีดให้เราอะ เพื่อนคนที่เราเอาไก่ไปให้อะ ก็คือคนเดิมกับคนที่เราบ่นใครแล้วว่าให้นางไปเก็บกระเป๋านางไม่ไปเก็บอะ วันดีคืนดีก็บ่นวันดีคืนดีก็ทำกับข้าวไปให้งงเป็นความแบบ ความสัมพันธ์แบบกาสลองสองปีบ รักกันแบบพี่น้อง นางก็ดีทั่วไปอะ นางตอนนี้มาทำงานใหม่ๆแล้วเหมือนต้องย้ายบ้านอะนี่ก็บอกกับนางว่าเออเนี่ยต้องย้ายบ้านแต่ไม่ไม่ได้พูดเออขอนะ นางยังเสนอตัวเลยว่าเออฉันไปช่วยเธอก็ได้นะถ้าเธอมีอะไรเธอก็โทรมานะเอาเบอร์ให้ แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้ให้นางมาช่วยหรอกเรามัน ไม่รู้เป็นคนไม่ค่อย เหมือนถ้าทำเองได้จะพยายามทำเองให้ถึงที่สุดก่อนแบบถ้าไม่ได้ขอความช่วยเหลือจริงแล้วก็มีอีกรอบหนึ่งมีนัดกับสถานทูต ไม่สถานทูตหรอกเขาเรียกว่าอะไรอะ Ausländerbehörde ภาษาไทยเรียกว่าอะไรตรวจคนเข้าเมืองเอ่อ อะไรไม่รู้อะที่ทำเกี่ยวกับวีซ่าให้เราอะ มีนัดแล้วรถเมล์มันดันไม่มาปกติรถเมล์ก็มาตรงเวลาใช่ปะแล้ววันนั้นมันเสือกไม่มางงเหมือนกันว่าทำไมไม่มานี่ก็รอแล้วแล้วเหมือนมันจะเลยนัดอะ นี่ก็เลยโทรหานางบอกเธอมารับฉันหน่อยได้ไหมแล้วก็พาฉันไปหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ จากนี้ก็ประมาณยี่สิบนาทีได้อะไรเงี้ยนางก็มา รอแป๊บรอแป๊บเดียวนางก็มารับแล้วก็ไปก็คือนางก็น่ารักแล้วก็อีกรอบนึงก็คือ เรื่องอะไรอะเนี่ยเรื่องใบขับขี่ที่เราจะทำอะเราโทรไปแล้วเขาไม่ค่อยรับอะ ร้านเอ่อโรงเรียนสอนขับรถอะแต่ว่าเหมือนเพื่อนคนนี้เขารู้จักรู้จักกับคนนั้นเหมือนส่วนตัวอะไรเงี้ยนางก็ถามให้เราก็เออ คือทั่วไปก็โอเคแต่บางทีการทำงานนางจะค่อนข้างเป็นคนแบบว่า เช้าชามเย็นชามอะแบบ ทำมั่งไม่ทำมั่งใครบ่นก็เมื่อเมื่อลอยลอยมึนๆไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเออถ้าขอความช่วยเหลืออะไรนางก็ช่วยได้อยู่ ก็ดีกว่ามีศัตรูอะเราคิดว่าเนาะมีแบบมีเพื่อนก็ดีกว่ามีศัตรูแล้วก็เอออยากขอบคุณนางด้วยตอนนั้นที่นางมารับไปสถานทูตหรืออะไรอะก็ยังไม่ได้ขอบคุณนางแบบว่า มีอะไรให้พูดขอบคุณอย่างเดียวพูดขอบคุณอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ให้อะไรอะไรเงี้ยก็เลยเอออยากทำให้นางกิน นางก็ดีใจบอกอร่อยใหญ่เลยบอกว่าเธอใส่รากเธอใส่ผักชีด้วยใช่ไหมอะไรเงี้ยฉันได้กิน ผักชีก็ส่วนหนึ่ง รสดีก็อีกส่วนหนึ่ง โดนผงรสดีเข้าไป แล้วก็ เอาข้าวเหนียวไปให้นางกินด้วยนะนางบอกเกิดมาไม่เคยกินข้าวเหนียวเลย แต่เพื่อนคนอะ เพื่อนเราไปกินข้าวกับนางบ่อยๆอะ มันเยอะมากเหมือนกัน เราก็ทำแบบเนี้ยเคยทำแบบนี้ไปให้ครั้งนึงแล้วข้าวกล่องเนี่ย ไก่ย่างข้าวเหนียวเหมือนกันนางบอกชอบชอบข้าวเหนียวมากเหมือนเกิดมาไม่เคยกินแล้วมันแบบมีความ มีความหนึบหนับอ่ะอืมนางบอกชอบมากเลยอ่ะ อืมแต่คนนี้ก็เฉยๆดูเฉยๆกับข้าวเหนียวนะดูแบบโอเคแต่ว่า ไม่ถึงกับชอบขนาดนั้นแต่ตอนที่นางกินอ่ะเราไปจัดยาพอดีเราไม่รู้ว่านางเวฟนานหรือเปล่าเพราะข้าวเหนียวเวลาเวฟนานจะเป็นแข็งเป็นไตใช่ปะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่านางเวฟยังไงไม่ได้ดูนะ